หวัดดีจ้า นี่จ้า นี่จ้าเฮาสิมาตำหมักแอปเปิลน้อยเด้อจ้า แอปเปิลน้อยเฮาเอามา เบิ่งจ้า เบิ่งเบิ่งงามแท้งามว่าจ้า อู้มันสุกมันก็สิเหลืองคันมันสุกแล้วมันสิตำบ่แซ่บจ้าเฮาก็เอามาประมาณนี้จ้าเฮามาตัด ตัดอันนี้มันออกเฮาล้างแล้วเด้อจ้าล้างละเฮามาตัดออกจ้ะซ่อมออกตัดออกนี่จ้ามันสิเป็นหน่วยจั่งซี้จ้านี่นี่นี่แซ่บแซ่บเด้อจ้าอย่าสู่บอกไผเฮาเอามาตำกิน สุดแซ่บเลยจ้ะนี่เห็นบ่เฮาก็มาตัดหัวตัดท้ายมันออกจ้ะนี่คันไผบ่อยากให้มันกระเด็นคันไผบ่อยากให้มันกระเด็นเฮาก็ไปทุบซะก่อนเด้อจ้ะเพราะว่าน้ำมันหลายเวลาเฮาตำมันสิบ่แหลกคันผู้ใดมักแหลกๆเอาไปทุบ ทุบแล้วก็เอามาตำจ้ะเห็นบ่แซ่บแซ่บจ้ะตำกินทุกปีมักตำออกรสเค็มๆหวานๆแน่จ้ะสุดแซ่บอยู่นี่เด้อเลยเด้อจ้ะนี่เราก็ตัดประมาณนี้แหละตัดตัดตำหลายมันสิกินบ่หมดจ้ะกินผู้เดียวนี่จ้ะแล้วก็ได้และได้แล้วในโคกเฮาก็มีใส่เฮาใส่กระเทียมจ้าเฮาใส่กระเทียมเข้าไปพริกพริกสี่เม็ดนี่เฮาสิกินได้บ่จ้าพริกสี่เม็ดตำเลยจ้ะลองเบิ่งจ้าพริกสี่เม็ดเฮาสิกินได้บ่ปกติเฮาก็ใส่เม็ดสองเม็ดพอจ้ามันเผ็ดกินบ่ได้บ่ต้องเอาแหลกมันสิกินบ่ได้จ้ะตำลงไปจ้ะค่อยๆเด้อจ้ามันสิกระเด็นใส่หน้าค่อยๆจ้ะน้ำเพิ่นก็หลายเด้อจ้าหมากอันนี้น้ำเพิ่นสิหลายเฮาก็สิตำไปเรื่อยๆสิล่ะจ้ะน้ำหลายหลายเด้อจ้าน้ำแตกน้ำแตนน้ำสิกระเด็นใส่หน้าใส่ตาเด้อจ้าค่อยๆเด้อเอาลงเทื่อละเม็ดเด้อจ้าเฮาเอาลงเทื่อละหลายเม็ดเฮาตำบ่ได้จ้าเฮาตำมันตำบ่ได้บ่แม่นมันตำบ่แหลกจ้ะตำบ่แหลกมันสิอั่นกระเด็นใส่หน่วยตาบ่ซั้นก็เอาถุงมาซุบหน้าก่อนเด้อจ้ะถุงมาซุบใส่อั่นหน้าแล้วเราก็ตำสนั่นหวั่นไหวสะเทือนโลกไปเลยจ้ะเห็นบ่เห็นไหมเห็นไหมนั่นกระเด็นแล้วขนาดตำส่ำนิดนึงเด้อจ้ะยังบ่ทันได้หลายโอ้เต็มหน้าเลยบัดนี้ เต็มหน้าบ่ว่าแต่ว่าอย่ากระเด็นเข้าหน่วยตาเท่านั้นแหละ นี่โยนลงไป ป๊อกน่ะ โยนดีๆเนาะจ้ะเนาะ ตกป๊อกตกป๊อกเลย ป๊อกน่ะ ป๊อกน่ะ ป๊อก ตำมันยั่วยั่วเพราะมันแตกจ้ะ ผู้ใดอันบ่มักแหลกก็อย่าสู่ตำโดนเด้อจ้ะ อันนี้ต้องเอาแหลกๆจ้ะ คันบ่แหลกมันกินยาก มันเสียวฟันน่ะนะจ้ะ เสียวฟันมาก อย่างนี้นะ อืม คือสิกินบ่เบิดดอกจ้ะ ตำมื้อละหน่อยเอา อันนี้นะคะ เราเอามาใส่ตู้เย็นไว้กินได้เป็นเดือนจ้ะ หมากดิบๆสิแหละ เราเอามาใส่ตู้เย็นไว้แล้วมันสิอันนั้น มันสิกลายเป็นเหลืองไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ในตู้เย็นของเราไว้สามารถกินได้เป็นเดือนจ้ะ เคยละ เก็บมาเทื่อเดียวเอาเข้าตู้เย็นไว้ได้เป็นเดือนเลยจ้ะ เพราะว่า มันแซ่บเด้อจ้ะ สิบอกให้ เรามาไว้กินโดนๆหลายๆมื้อ พอแล้วจ้ะ เราสิกินบ่หมด เราก็เก็บไว้กินมื้อหน้า ปีนี้เป็นดกดกจ้ะ เทิงดก เทิงงามจ้ะ ปีนี้หลายแท้ก็หลายว่าเด้อจ้ะเด้อ ทุกปีหน่วยก็จะขอด เปลือกก็จะขอดจ้ะ บ่ได้ถ่ายต้นนั่น ตอนมัน ตอนเก็บให้เบิ่งจ้ะ ฟ้าว ลักเขามาจ้ะ ย้านเขาเห็น ไปลักอยู่สวนเด็กน้อยเล่นเด้อจ้ะนี่เด้อ ไปลักเอาอยู่สวนเด็กน้อยเล่น เราก็จะมาใส่ชูรสเลยนะคะ ได้แล้วจ้ะ ซ้ำนี่ ใส่ชูรสเข้าไปเลยจ้ะ ขาดบ่ได้เลยจ้า กินหยังก็ต้องมีชูรส ชูรส น้ำตาลนี่ มากน้อยใส่น้อย มากหลายใส่หลายเด้อจ้ะ เพราะเราต้องใส่หลายๆจ้ะ คันเราบ่ใส่หลายมันบ่แซ่บจ้ะ มันสิส้ม คันเราบ่ใส่น้ำตาลหลายน่ะ มันส้มเด้อจ้ะ หมากอันนี้น่ะ เพิ่นส้มคักเด้อจ้า มันจะกินบ่แซ่บนี่จ้ะ น้ำปลาลงไป หวานๆเค็มๆ จั๊วะ ลงไป ปลาแดก ปลาแดกก็คือปลาร้า ปลาร้าก็คือปลาเหมื่อยจ้า ลงไป นี่จ้ะ นี่จ้า สุดยอดไหมทีนี้ บ้านเฮาก็ตำบักยมแม่นบ่จ้ะ ตำบักยมเนาะ เป็นจั่งซี้คือทรงตำบักยม อืม โอ้ย น้ำลายแตกเด้ น้ำลายแตกจ้ะน้ำลายแตกคุณน่ะ อืม สุดยอดปลายดอแด้เลยจ้ะคุณน่ะ ซีมซีมจ้ะน้ำลายแตกแล้วอดบ่ได้อดบ่ได้ ซีมก่อนก่อนอื่น อืม สุดยอดปลายดอแด้เลยจ้ะ อืม นี่จ้านี่จ้าเทโคกเลยบัดนี้เด้ ความโคกลงเลยเด้อจ้าเด้อ ความแซ่บมันก็สิอยู่กับโคกเฮานี่ล่ะจ้ะเห็นบ่ สุดยอดสุดยอด บอกแล้วว่าสุดยอดสุดยอดเห็นไหม มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าตำบักปอมโอ้ตำบักแอปเปิลน้อยจ้า ตำแอปเปิลน้อย ซีมเบิ่งก่อนนะ อืม มาเด้อจ้าเด้ออย่าว่าบ่ฮ้องเด้อ สุดยอด อืม โอ้ยเบิดเท่านั้น ตาบอดกินกับมื้นบัดนี้ ตายตา อืมอย่าบอกไผเด้อ อืม แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ อืมบ่อยากให้เห็นหน้า บ่อยากให้เห็นหน้าตอนนี้ ว่าแซ่บส่ำใด อืม สุดยอดเหลือแต่ปลาย